สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรประคือชาแนลพี่น้องมื้อนี้เฮามาถ่ายทอดอัน บุญผะเหวดบ้านแอวมองนะพี่น้อง สวัสดีอันพ่อใหญ่เบิ่มก่อน สวัสดีพ่อใหญ่เบิ่ม
ครับ
ช่างเบิ่มเด้อพี่น้อง
สักเบิ่มบ้านแอวมองล่ะครับ ว่าพี่ช่องไม่อยากดอกก็ม่วนได้ซื้อว่าผู้ใหญ่บ้านเจ้าของ
นั่นเห็นบ่ มีช่องอยู่บ่ ฝากช่องดู
ดวง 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 น้ำเย็น
เอาลูก อ่ะ พี่น้องเฮาถ่าเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาไป
กินหมากไม้แม่ กินหมากไม้บ่เนี่ย นี่ เอาที่หลามันหน้าแจกหน้าเรียกสิ ซื้อให้กินให้ซื้อ ถ้าตัวผู้สาวบ้านใดนะจ๊ะ เอาที่ด่านะจ๊ะ ที่ด่า โอ้ยนะจ๊ะ ภาษา
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
รถเพิ่นมาแล้วพี่น้อง รถมาแล้ว โอ้ย ลายหายกล้องก็ได้ มาแล้ว ขบวนนำพี่น้อง ขบวนนำเด้อนี่ ขบวนนำออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ขบวนนำเทศบาลเด้อพี่น้อง
ขณะนี้ก็นำเรียน
นี่เฮาถ่ายช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ
กำหนดการขบวนแห่งานบุญผะเหวดตำบลพระลับ ประจำปี
อันเพิ่นกะถ่าย พี่น้องเพิ่นกะถ่าย เฮากะถ่าย
ในขณะนี้ขบวนเคลื่อนจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน 2 สมานสุเมโธ วัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งขณะนี้ขบวนได้นำโดย
ขบวนมาแล้วพี่น้อง
หลังจากพิธีอัญเชิญพระอุปคุตและแห่ผะเหวดเข้าเมือง ซึ่งในขณะนี้ก็
พี่น้อง
พุทธศาสนิกชนชาวบ้าน
เบิ่งนะพี่
น้องก็ดี บ้านเลิงเปือยก็ดี
อันนี้ขบวนผะเหวดนะพี่น้อง
แห่ผะเหวดที่สาม
อันนี้จะเป็นขบวนผะเหวด
ขันพระคาถาตามลำดับก็คือเคลื่อนขบวนจาก
อันนี้เป็นขบวนผะเหวดนะพี่น้อง ยาวไป
ซึ่งมีลำดับก็จะนำโดยรถประชาสัมพันธ์นำขบวน ขบวนพระสงฆ์ ขบวนแห่ผ้าผะเหวด
ม่วนๆ พี่น้อง จะมีขบวนกลองยาวนำเด้อพี่น้อง
รถนำขบวนตามลำดับนำโดย
ขบวนยาวพี่น้อง ขบวนยาว ขบวนผ้าผะเหวดพี่น้อง ยาวๆ ต่อด้วยขบวนกลองยาวเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยขบวนกลองยาวเด้อจ้า นี่ขบวนกลองยาวเฮามาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นขบวนกลองย วนางรำพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้เป็นขบวนนางฟ้อนพี่น้อง ขบวนนางรำ เออ นะ ไอ้ สท. พี่น้อง สท. นี่ ตัวเอกนะพี่น้อง เป็นขบวนกลองยาวนะพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยเด้อ เอาพี่แม่ อันนี้ขบวนพี่น้อง อันนี้กัณฑ์ที่ 1 พี่น้อง กัณฑ์ทศพรพี่น้อง กัณฑ์ที่ 1 กัณฑ์ทศพร นางรำมานะคะ บุญผะเหวดพี่น้อง บุญผะเหวดบ้านแอวมองเด้อ นี่มาอีกหนึ่งกัณฑ์พี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังอะไร อันนี้นะพี่น้อง อันนี้ขบวนนะพี่น้อง ขบวนต่อไปเป็นกัณฑ์ที่ 2 เอาคือห่างกันแท้ อันนี้เป็นกัณฑ์ที่ 2 พี่น้อง ทั้งเบิด 13 กัณฑ์พุ้นเนาะแม่เต้ อาศัยกะต่าไป ย่างไป ย่างไป มันจะได้หิว
น้อยๆ เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปผ่านบ้าน เดี๋ยวเสียนอยู่กับบ้านใหญ่ๆ กว่านี้อยู่
ท่านพี่น้อง นั่งเทิงช้างก็มีพี่น้อง
รถค่อยๆ ไปเด้อ
โอ้ย คือบ่มีคนจับแน่ ข้อยย้านมันโงย ข้อยย้านช้างโงย เนาะ พี่น้อง อันนี้กัณฑ์ที่ 2 พี่น้อง มากัณฑ์ต่อไปพี่น้อง กัณฑ์ต่อไป กัณฑ์ต่อไปพี่น้อง อันนี้กัณฑ์ที่ 3 พี่น้อง จะเป็นกัณฑ์ที่ 3 ย่าง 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 <laughs> พี่น้อง โอ้ย แม่ลูกดก <laughs> กัณฑ์ที่ 4 พี่น้อง ดิ้งน้อง <laughs>
โอ้ย ไม่อยากเข้าเดี๋ยวก็ใส่เสื้อเปียกกัน
เออ สวัสดีแม่ผู้ซอยค่ะ
แม่ผู้ซอย
เออ
โอ้ย เบิ่งนำเนาะ
เบิ่ง เอ้ย น้องวีน เออ พุ่นน่ะ บ้าด หลานสาวคืองามแท้สัว เทิงๆ พุ่นแม่ เออ พุ่นน่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ เออ นั่น พุ่นน่ะแม่ โอ้ย หลับตาปิบๆ อยู่
โอ้ย อันคุณตา
อันนี้ขบวนผู้เฒ่าตัวนี้ <laughs> การที่ 5 การชูชก การชูชก
ไม่เห็น เห็นบ่
โอ้ย เห็นบ่ทันแม่เอ้ย มันบ่ควรครับพ่อ
พี่น้อง อันนี้การที่ 6 เออ นั่น
โอ้ย เย็นครับว่าท่าน
ขอบคุณค่ะ
เออ นั่น นั่น นั่นแหละพี่น้อง
ให้ความหล่ออ้ายมาบ่หลาย ยืนแบบบ่หมายว่าอ้ายขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซื้อแล้วกัน ตัวเขาที่เจ้าฮักเหลือเกิน บังเอิญไปกันบ่ได้ ถ้าตัวจริงเขาจะฝากใจ บรรจุอ้ายเป็นตัวแทน